เด็กปันหน่อยเจแปนสวัสดีค่ะจิบุนโมโนวะทาเบนะโนมาไหนเนาะ ให้คุณชายเพิ่นไปซื้อน้ำน้ำเกลือแร่มาให้ เสียเหงื่อนะคะ ต้องบำรุงกันหน่อย ขอบคุณครับ ありがとう
来てね、も
まだよ先生。
う。はい。
飲まない自分で。ありがとう。
しょんべんかなと思う。
はい。คุณชายแต่งตัวมาสวน แต่งตัวมาสวนกะแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ช่วยงานในสวนเลยเด้อจ้ะพู้นเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นบอก เพิ่นเพิ่นซื้อเต็นท์มาแล้ว เพิ่นอยากเอามากางทดลองเบิ่งว่าการกางเต็นท์เป็นแบบใด เพิ่นสิเอาไปกางเต็นท์นอนค้างคืนอยู่เทิงเขากับหมู่เพิ่นเด้อจ้ะเบิ่งงมอยู่กับเต็นท์พู้นน่ะ <laughs> เก๋สู้กับหญ้าไม่ไหวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหญ้าโอ้ย เขียวงามขนาด แม่เก๋เพิ่นบอกว่าหญ้าคาค่ะมันหลายหลายหลายก็เกี่ยวหญ้ามาไพมุงหลังคาโลดอีหล่าเพิ่นว่า <laughs> เกี่ยวเกี่ยวเอาหญ้าคามามุงหลังคาอั่นเฮ็ดกระต๊อบ <laughs> เฮ็ดกระต๊อบเอาไว้นั่งเซาร่มอยู่ในสวน แต่มันยาวอีหลีล่ะหญ้าคาถ้าเกิดตัดเก็บรวบรวมมันสิได้อยู่เดะนี่ตัดเทื่อละน้อยเทื่อน้อยตากแดดไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นกำเป็นกำแต่พาลุเออพาลุเพิ่นว่า พายุ พายุอยู่สวนอยู่ญี่ปุ่นมันแรงลมมาเทื่อหนึ่งหญ้าคาก็ปลิวเบิดแล้วล่ะยายเอ้ยคือสิ คือสิบ่นี่ดอก <laughs> คือสิมุงหญ้าคาบ่ได้ดอก <laughs> อันนั้นแปลงโคมาซึนะนะคะ เก็บเพิ่งหยอดไปได้เกือบสองอาทิตย์ละเกิดแล้วจ้ะเขียวๆหั่นหญ้าก็โอ้ยเร็วขนาด แปลงต้องพูนถัดไปจากดอกอันเห็นดอกเหลืองๆน้อยๆนี่ อันนี้ดอกกะหล่ำชิงเหรอชิงเหรอชิงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดอกบรอกโคลีนะคะ ปล่อยเอาไว้ จะลองเก็บเมล็ดดอกบรอกโคลีดู แปลงถัดไปโน่นเก๋หว่านเมล็ดคะน้าไปเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะเอาผ้าคลุมให้มันฮ้อนจ้ะสี่ห้าโมงแลงแล้วล่ะ แต่ว่าฮ้อนเพราะมันอยู่ในเตาอบเซานานี่ก็เลยพักเมื่อยเซาถ่ายวิดีโอ เบิ่งสวนข่อย อันบักเขือเทศเก๋สิเดี๋ยวสิแดงหน่อยได้เก็บใส่บักเขือเทศน้อยเก๋ตรงมุมพู้นอันเก็บตำส้มตำไปสองครกเลยตำแตงบักแตงหลายซุมื้อนี้บักแตงกินบ่หวาดบ่ไหวเลย ขายสี่หน่วยสี่หน่วยร้อยเยนสี่หน่วยร้อยเยนสี่หน่วยสามสิบบาท บักแตง เอ้ย บักแตงวะน่ะ บัก บักเขือเทศ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ ก็เอิ้นหยังบักเขือเทศพันธุ์ลูกท้อเด้อจ้ะ โมโม อะไร โมโมทาโร่ อะไรสักอย่างนี่แหละ ลูกท้อโมโมทาโร่ ใต้ต้นบักเขือเทศก็มีแต่หญ้าคา <laughs> เห็นหญ้าแล้วก็ มันคือเป็นตาเมื่อยแท้ล่ะ <laughs> เมื่อยกับหญ้า ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาให้เบิ่งความรกของสวนเก๋จ้ะ เมื่อวานได้อิหยังนะ แถวบักถั่วลิสง บักถั่วดิน แถวหนึ่ง เม็ดเบิดละ แถวนี้เหลือทิ้งไว้ ว่าสิไปหาบักถั่วดินมาปลูกจักแถวก่อนนะ สิปลูกบักถั่วดินจักสองแถว ปีที่แล้วเก๋ปลูกบักถั่วดินไปหก หกต้นหรือแปดต้นนี่ล่ะ ปีนี้สิปลูกหลายจักหน่อย บายบายค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อหน้าฟ้าใหม่ พ้อกันใหม่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน